ปัจจุบันนะครับคนเราอ่ะมักจะถูกสอนให้ เขาเรียกว่าให้ค้นหาตัวเอง และก็ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ซึ่งเรื่องนี้เราได้ยินบ่อยมากเลย แล้วก็อย่างคน Gen Y สมัยนี้เนี่ยก็มักจะมองว่าฉันจะทำในสิ่งที่ฉันชอบและสิ่งที่ฉันรักเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้ผิด แต่ความเชื่อแบบนี้เองก็มีอีกด้านหนึ่งที่เราอาจจะต้องคิดแล้วต้องทบทวนดูว่าจริงๆแล้วถ้าเราเชื่อแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการปิดกั้นตัวเองหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นว่าถ้าหากวันนี้เราไม่ชอบสิ่งนี้จะไม่ทำสิ่งนี้ ฉันไม่เก่งสิ่งนี้ ฉันก็จะไม่ทำสิ่งนี้ หรือฉันเป็นคนแบบเนี้ย ฉันก็จะทำแบบเนี้ย การที่เราคิดแบบนั้นน่ะมันอาจจะทำให้เราปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นโอกาส ปิดกั้นความสามารถ และปิดกั้นในการพัฒนาตัวเอง เพราะจริงๆแล้วคนเราอ่ะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอด มนุษย์เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาที ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี การที่เราจะค้นพบศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริงอ่ะเราต้องเปิดใจที่จะพัฒนามัน แล้วก็เรียนรู้กับมัน อย่าเพิ่งไปตั้งกรอบว่าฉันไม่ชอบสิ่งนี้ ฉันจะไม่ทำสิ่งนี้ ฉันเป็นคนแบบนี้แหละ ฉันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป นั่นคือการทำให้ตัวเองขาดการพัฒนาตัวเองไปตลอดชีวิต เพราะจริงๆแล้วมนุษย์เราสามารถพัฒนาได้ตลอดและเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม